โดนปี้เจ็บกว่าค่ะแต่มีแรงมีแห้งมันมีแห้งแต่ว่าอันนี้มันจะจึดจึดจึดนิดนึงมันจะเป็นอีก
อืม เออ
feeling หนึ่งแต่บอกเลยว่าทำอย่างนี้เจ็บตรงนี้แล้วไปโดนเจ็บโดนปี้อะฟิน
อ่า
ฟินผู้ชายก้มมาแล้วไม่เห็นไม่เห็นเส้นขนก็คือ
อ่าอ่ามัน
มันฉ่ำมันเป็นจิ๋มอนุบาล
เออ
เออจริงๆทำทำเถอะชีวิตดีเชื่อได้ไม่ต้องเขิน
เลเซอร์ขนดีกว่าโกนไหมคะ
ดีกว่าโกนสิโกนมันแข็งสองวันมันขึ้นแล้วแล้ววันที่สามวันที่สี่มันแทงมันมันแทงกางเกงในมันทุเรศเข้าใจไหมมันทุเรศ
อ่า อุ้ย เออเออจริง
แล้วมันคันพอมันแทงแต่โกนเนี่ยมันจะแค่แบบเกลี้ยงแค่วันแรกใช่ไหมวันที่สองเริ่มขึ้นวันที่สามมีขนวันที่สี่แทงกางเกงในแล้ว
อืม ถูก แซมออกมา
ใช่แต่อันนี้คือเขาโกนก่อนโกนปุ๊บยิงเลยปึ้ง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 ขนก็จะหลุดส่วนขนที่มันยิงไม่ถูกอ่ะมันก็จะขึ้นมาปกติแต่มันจะน้อยลงพอมันน้อยลงมันก็จะไม่คันเข้าใจไหมคะฉะนั้นคือโคตรดีต้องทำและต้องเป็น
อืม อืม
Gentle YAG ของ The KLINIQUE เท่านั้นเครื่องแท้มาตรฐานอเมริกาด้วยหมอทำอีกเธอ
อเมริกา
อายคุณหมอทำไงคะ
ทุกคนเขาเห็นมาหลายมาเห็นมาเยอะแล้วบอกเลยเขาไม่เห็นแค่ของเราอีกแค่นึงเขาก็เขาจะอ้วกแล้ว บอกไปเลยอย่าเขินเพราะเขินแล้วมันจะลุงลังแล้วลุงลังแล้วสกปรก
อืม จริง
คือพอเวลาเราไม่มีเส้นขนเราไม่มีขนอะไรเงี้ยแล้วน้องกีเราไม่อับชื้นด้วย
สะอาด อืม
ไม่อับชื้นไม่มีกลิ่นเขาเป็นทำเป็นอาชีพอยู่แล้วพี่พยาบาลกับคุณหมอเขาเห็นมาเป็นหมื่นๆเป็นพันๆเคสแล้วอย่างนั้นคือหมดแต่เก้อเขินอุ้ยจะมีคนมาเห็นจิมิเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไม่ต้องใจกล้าหน้ามั่นแล้วก็มาทำเถอะจริงๆ
ใช่ถูกต้อง
Gentle YAG ของ The KLINIQUE บอกเลยว่าสุดจริงจริงๆอันเนี้ยยอมรับเลย